เอาใจคนรักงานเลี่ยมทองแท้ขึ้นใหม่แบบ 90% ค่ะ ให้ความพิเศษในการจับพอดีขึ้นทรงตามรูปพระ และเน้นไปที่เปอร์เซ็นต์ทองแบบเต็มๆที่ 90% ค่ะ แกะลายได้ตามใจชอบ องค์แรก หน้าปกทรงมะขามค่ะ องค์ขนาดจิ๋วที่ลูกค้าต้องการให้ความสำคัญกับเปอร์เซ็นต์ของทอง และหนาของตัวกรอบค่ะที่จะส่งต่อให้กับลูกคนที่รักของเราได้ใช้ไปจันโตเลยค่ะ ขนาดเล็กไซส์จิ๋วมากๆส่วนองค์นี้นะคะพระกริ่งที่มีขนาดใหญ่จัมโบ้ค่ะ ขนาดน้ำหนักเหรียญค่อนข้างหนักมากๆถ้ากรอบสำเร็จคงจะเอาไม่อยู่แน่นอนเลยค่ะเลยแนะนำให้กับลูกค้าเลี่ยมเป็นงานกรอบทองขึ้นใหม่ไปที่น้ำหนักทองที่รองรับน้ำหนักได้ดี เข้ากับพอดีทรงนะคะ ห่วงและหูก็เสริมให้หนามากเป็นพิเศษเพื่อรองรับน้ำหนักของพระกริ่งองค์นี้ค่ะนอกจากนี้ยังเสริมฐานยึดแน่นนะคะ ให้ดูมีความมั่นคงอีกด้วย ขนาดนี้ต่างกันมากๆและลายได้ตามใจชอบสีทองเข้มสุกลายล่องลึกมากๆส่วนของทรงนี้นะคะถือว่าจับเข้าพอดีทรงเลยค่ะกรอบสำเร็จอาจจะมีแต่ไม่พอดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแนะนำนะคะ ให้เลี่ยมขึ้นใหม่สำหรับดีไซน์นี้ค่ะ เอาแบบคุณภาพนะคะ แนะนำงานเลี่ยมขึ้นใหม่ไม่ทำให้ผิดหวัง แกะลายจะสีทองเข้มสุกและเห็นลายล่องลึกชัดเจนมากๆค่ะด้านข้างก็จะมี detail ที่สวยงามเก็บพับกรอบหลังได้อย่างเรียบร้อย ก็สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้ไม่อายใครเลยค่ะสำหรับทรงเสมาที่ชอบงานแบบซาตินนะคะ ขอแนะนำลายนี้ค่ะประหยัดตรงที่เขาแกะลายหัวสิงและพญานาคหลอกที่เราไม่ต้องใช้เนื้อทองแบบยกซุ้มหัวสิงเลย โอ้โห เรียกได้ว่าแกะลายได้ตามใจแถมยังประหยัดทองไปอีกด้วยจ้ะถ้ากรอบสำเร็จก็ไม่มีแบบนี้นะจ๊ะใครที่ชอบงานสไตล์ซาตินสวยๆแบบนี้ก็มาเลือกกันได้ค่ะ ว่าอยากจะแกะลายหัวสิงฐานพญานาคแบบสไตล์คลาสสิกค่ะใครที่มีวัตถุที่เป็นทรงต่างๆ ที่แปลกประหลาดนิดนึงนะคะทรงที่ไม่เหมือนกับใครสามารถเลือกงานขึ้นใหม่ให้จับเข้ากับพอดีทรงได้ค่ะ ว่างานเลี่ยมขึ้นใหม่นั้นนะคะ เป็นงานที่ออกแบบในสไตล์ของคุณค่ะ จะเห็นว่าการอัดอะคริลิกนะคะ จับเข้าพอดีทรงและพร้อมกับเลี่ยมกรอบทองให้เข้ากับเป็นรูปเขี้ยวเสือค่ะ ใส่แบบนี้สวยกว่าเยอะเชื่อสิ เน้นไปที่ห่วงและหูที่มีความหนารองรับการใช้งานนะคะ ในการสวมคอให้นานๆเลยจ้ะมาใช้บริการกับเราได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงหน้าตลาดสดไอยรายืนหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูงให้บริการครบวงจรทั้งเลี่ยมและซ่อมครบวงจรจบในที่เดียวค่ะ ปักหมุดถามราคาได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะจ๊ะ เจอกันจ้ะ